ครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนเพลง FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้โรงงานอยู่บ้านตุกสว่างนะครับ หมู่ 18 ตำบลเมืองจันทน์ อำเภอเมืองจันทน์นะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ช่วงนี้กำลังซักล้อขึ้นนะครับ เกม เกม เอาหันลอกเนี่ยนะมาหาโตเลย มันจังสิง่าย เออ มื้อนี้ลงชุดใหญ่นะครับ หาตามใจเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับ ที่ได้ว่าจ้างไว้นะครับ มีบุญมีงานฝากไว้นำแน่นะครับ ทีมงานบ่าวแป้นซาวด์เด้อ ไปบ่ฮอดบอกเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 093 525 6389 093 525 6389 ศูนย์รวมความบันเทิงนะครับ พบกับชุดใหญ่นะครับ <coughs> ตรงๆ บ่ ไปขึ้นไป มันบ่มีคนจับว่ะ ไป อยู่หน้างานนะครับช่วงนี้ ไป ขึ้นไป ไปเรื่อย ไป สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ติดตามทาง YouTube นะครับ ช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับ กดติดตามนำเด้อ FC แฟนคลับนะครับ ฮะ เอาหยังก็ กดติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ทีมงานบ่าวแป้นซาวด์นะครับ ช่อง YouTube ชุดใหญ่เป็นงานที่สองนะครับ มื้อนี้ งานแรกบุญกฐินอยู่ที่บ้านหนองแคนใหญ่นะครับ อีกแล้วเนาะ อีหยังคือเป็นแนวนี้
อ๋อ ตัวนั้นคือบ่ได้ขัด เครื่องก็บ่ได้ขัด
เอา คือเป็นแนวนั้น เอาลงมาขัดก่อนเกม ลงมาขัดก่อน ยานยาน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ เจ้าศรัทธานะครับ <coughs> ติดตามทางช่อง YouTube อ่ะ ดันไป ดันไปนะครับ ดันไป
อยากมันก็ดันมา
บ่าวแก้มมันอยากมันกระดันมานะครับ สุดยอดนะครับ เครื่องเสียงดีที่มาตรฐานนะครับ เขตตำบลเมืองจันทน์เฮานะครับ ที่มาตรฐานลงทุนเหมือนหลายแสนนะครับ ช่วงนี้กำลังเอาตู้แขวนขึ้นนะครับ กำลังเอาตู้แขวนขึ้นนะครับ ขึ้นช้าๆ ไปเรื่อยๆ เกม เออ นั่นแหละ ให้มันค่อยขึ้นไป สถานที่มื้อนี้บ่ค่อยอำนวยนะครับ สถานที่แคบมากๆ ย้อนว่ากางเต็นท์หลายเสียเหลือเกินนะครับ นี่ ไปเรื่อยๆ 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 อย่าไป อย่าไป มีบุญมีงานนะครับ ติดต่อได้เด้อนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแคน้อยนะครับ บ้านเลขที่ 60 บ้านสีชมพูนะครับ ออกจากบ้านโนนสูงไปสิเห็นเลยนะครับ เกม เดี๋ยว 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 นะ ไป เห็นปะ ไป เบา เบา อยากมันมืดแน่นะครับ ทางหลัง หักออกนะ บิดออกแน่ตัวน่ะ ไป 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 อยากสิมืดๆ แน่จักหน่อยครับ ค่อยขึ้นนะครับ ค่อยขึ้น
มาแล้วครับ น้ำหมูครับ หมูมาแล้ว หมู
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป
น้อยครับ หนัก
ยกไปเรื่อยนะครับ ขึ้นไปเรื่อย ติดตามทางช่อง YouTube เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าทีมงานบ่าวแป้นซาวด์นะครับ ในช่อง YouTube แล้วก็เข้าไป แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับ ช่วงออกงานนะครับ แต่ละงานนะครับ ทีมงานสิได้อัพลงทุกงานนะครับ ฤดูกาลนี้ ฤดูกาล 61 62 อาจจะอัพลงทุกงานนะครับ ทาง YouTube เพื่อให้พี่น้องได้รับชม ทางไลน์ ทางเฟซบุ๊ก ทาง YouTube นะครับ ติดต่อผ่านเฟซก็ได้นะครับ ถ้ามักกะจ้างเด้อ ยังว่างอยู่นะครับ เสร็จจากงานนี้แล้วว่างนะครับ แล้วก็ไปพ้อกันช่วงเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ 27 ธันวาคม แล้วก็ยิงยาวไปฮอดวันที่ 3 มกราคมนะครับ ยิงยาวเลยนะครับ ช่วงเทศกาลสิบ่ว่างนะครับ ถ้าอยากได้ต้องติดต่อเนิ่นๆ นะครับ จัก 2-3 เดือน ไป ขึ้นไปเลย มันสิขึ้นได้สูงส่ำใด ลองเบิ่ง ขึ้นไป มันฮอดนี่นะ ชั้น 2 บ่ พออันบ่ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดบ่เห็นบ่
นั่นต้นนั้นรู้ดีเลยนั่นโอ้นั่นนั่น
ไป ไปตัวไหน
มันเครื่องหัวน่ะ ใช่เราบ่ล็อกด้วยนี่เนาะ
ใช่กับบ่พากันล็อก เอาลงมา
จับ
เออได้ได้ได้ พอพอพอ อีกหน่อย พอพอ เรียบร้อยนะครับ วันนี้สิพาชม power นะครับ พาชม power นะครับ ด้านหลัง ฮะ ด้านหน้านะครับ โอ้ คือเหมือนๆ เนาะ มื้อนี้เต็มนะครับ ลงเต็มคือกันนะครับ คือเก่า FC ทุกท่านนะครับ โปรดติดตามนะครับ มื้อนี้ พร้อมบันทึกเสียงนะครับ ลง YouTube นะครับ สุดยอดนะครับ เครื่องเสียงดีที่มาตรฐานนะครับ ในเขตตำบลเมืองจันทน์เฮานะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับ คือทีมงานบ่าวแป้นนะครับ แล้วก็ออกงาน ออกเนี่ยนะ งานบ่อยนะครับ เจ้าภาพพึงพอใจครับ ก็เลยไปหาว่าจากนะครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ